สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกิ๊กอินเมกานะคะ
และก็
และก็ ไทเลอร์
Tyler making money.
เย้กิ๊กกับไทเลอร์กำลังเดินทางไปทำงานนะคะ ทุกคนหลายคนอาจจะได้เห็นวิดีโอแล้วนะว่าเราเปิดร้านแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานที่ 4 นะคะ แต่ว่ากิ๊กไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูทุกงานเนาะเอาจริง ๆ เมื่อวานนี้นะคะ เรามีแค่หนึ่งงานตอนเช้าแล้วก็ขายไม่ค่อยดีนะคะ ทุกคนแต่บังเอิญว่าส้มหล่นมีคนโทรมาหาเรานะคะ ว่ามีรถ food truck คันอื่น cancel แล้วก็ให้เราไปแทน ซึ่งก็เป็นงานที่แบบว่ายุ่งมากนะคะ คนเยอะมาก แล้วก็กิ๊กไม่มีโอกาสได้มาจับกล้องถ่ายอะไรเลยนะคะ พาพี่ชายไทเลอร์ไปช่วยด้วยเมื่อวานนี้นะคะ ก็เหนื่อยกันมากๆเลย แต่ว่าวันนี้เรามีอีกหนึ่งงานนะคะ ที่อยากจะพาทุกคนไปดู เพราะว่ากิ๊กได้ข่าวว่าเป็นตลาดนัดนะคะ แต่กิ๊กก็ไม่แน่ใจว่าจะใหญ่ขนาดไหน เพราะว่าเป็นตลาดนัดช่วงเที่ยงถึงบ่ายนะคะ วันนี้กิ๊กจะไปตั้งกล้องถ่ายให้ทุกคนได้ดูกันยาวๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงกลั่นเบียร์นะคะ ที่เขาขายเบียร์เนาะแต่ว่าเขาจะมีการจัดตลาดเล็กๆ อยู่ข้างในค่ะวันนี้ คนก็ยังไม่เยอะนะคะ อาจจะเป็นรถพนักงานแค่นั้นเอง วันนี้กิ๊กอยากจะโชว์ให้ทุกคนดูอุปกรณ์ใหม่ของเรานะคะ ตอนนี้เรามีเหล็กกั้นระหว่างไฟแล้วก็จุดที่เราทำพิซซ่าแล้วนะคะ ทุกคน ตรงนี้ก็จะทำให้ถ่านไฟนะคะ บางทีเราไม่เห็นเนาะถ่านไฟร่วงลงมาใส่พิซซ่าของเรานะคะ ก็จะป้องกันส่วนนั้นได้ แล้วก็ป้องกันฝุ่นขี้เถ้าได้บ้างนะคะ
Making breakfast.
What kind of pizza is that?
It's a Penang pizza.
And what's that cheese that you're putting on there?
It's my fresh mozzarella.
Ah.
Thank you. And I got you buzzer. This will beep when it's ready,
Okay.
and it should work in there.
So you guys took a couple months off?
Yes, we went to Thailand.
Oh yeah?
Yeah, because it was too cold for us to go around.
<laughs>
It's still too cold right now, but not too bad.
Good for you. Thank you.
Thank you too.
Maybe.
They said it would be. I'm not sure when they're setting up. Yeah. <laughs> Sorry. ช่วงนี้กำลังสั่งทำยูนิฟอร์มอยู่นะคะทุกคน กิ๊กเพิ่งเปลี่ยนโลโก้จากโลโก้เดิมนะคะ เป็นโลโก้ใหม่ ซึ่งเป็นโลโก้ที่กิ๊กออกแบบเองนะคะ อันแรกเลย อันที่สองเนี่ยกิ๊กออกแบบแล้วกิ๊กคิดว่ามันน่าจะมีอะไรที่แบบได้กว่านี้อีก กิ๊กก็เลยส่งไปให้ทางดีไซเนอร์นะคะ เขาลองทำให้แล้วเขาก็ทำออกมาได้สวยมากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวก็จะเห็นในยูนิฟอร์มของเรานะคะ You going home?
Yeah.
Is it like all set up in there?
There's this the meat stand. So they do oxtail. My wife loves oxtail, but she's Filipino.
Oh,
So she loves like the oxtail soup and stuff.
I'll go. Yeah, I'll go in there. ตามนั้นค่ะทุกคนลูกค้าเดินออกมาบอกว่าข้างในตลาดกำลังน่าสนใจเลยนะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะพาทุกคนไปดูว่าข้างในวันนี้เขาขายอะไรกันบ้างนะคะ ที่บอยซี่ไอดาโฮก็มีเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงบ่มไวน์โรงบ่มเบียร์นะคะ มีอยู่หลายที่เลย ก็ดีสำหรับ food truck อย่างเราค่ะ
Oh, we get you some pizza. Ah,
Oh, their pizza's so good.
I know.
Thank you.
I'm like so excited about it.
You Thai?
I am.
Oh, my wife's Thai too.
Oh,
Hi, I'm from Thailand, yes.
สวัสดี ค่ะ <laughs>
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Yes, you can speak Thai, yes.
Yes.
พูดภาษาไทยได้ใช่ไหมคะ
พูดภาษาไทยได้ค่ะ
โอเค มาอยู่ที่นี่นานหรือยังคะ
มาอยู่2 ปีแล้วค่ะ
เอา 2 ปีอะค่ะพี่อยู่ตั้งนานแล้วค่ะ เกือบ
อ่า
20 ปีแล้ว
20 ปี อยู่ที่ไหนคะแถวแถว
ชื่ออะไรจ๊ะ อยู่ที่นี่ค่ะ ที่บอย
บอยซี่เลยเหรอคะอ๋อดี
พี่ชื่อจีน่าน้องชื่ออะไร
ชื่อกิ๊กค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ เหมือนตุ๊กตาเลย
พี่สมดุล
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ Nice to meet you.
ค่ะ รู้จัก
Nice to meet you too. Oh, hi.
Go try some pizza when you have a chance.
We'll be out soon.
Huh?
Chicken bone broth. This is Brooks broth. We do our broth. We simmer it for 48 hours, which is unlike any other broth that you're going to ever have. We make it with chicken backs and chicken feet,
Oh.
which people don't use. That's where all the collagen protein. And then we have a veggie broth that we do again for 48 hours. We use twice the amount of carrots, celery, garlic, all that stuff too. Wonderful. And then we have a broth for pets. The pet broth is a chicken bone broth, but it's without the garlic and onion because that's toxic
Yeah.
for pets. It's amazing.
How much is one of these?
$14.95.
Okay, I'll go grab my cash outside. I'm with the pizza truck over here.
Oh, you are.
Yeah.
Awesome. I thought you looked at, I think, is that the pizza girl? Yeah, I can't wait.
You've seen us before? It's
Well, no,
awesome.
I saw pictures
Oh, and yeah, I'm the pizza girl.
on,
<laughs>
yeah, you're the pizza girl. That's awesome. I can't wait to try.
My people are using it for the thrill, the euphoria and the thrill.
What are they recovering from?
Drugs and alcohol.
Oh.
Yeah, so these are addicts, and you know.
Yeah, I'm like, I just want to reconnecting everything. So, but yeah, Bucks back. So they did their booth too, and they did.
Hi. This looks so good. I'm gonna have to come back and grab some
Thank you. Everything's sourdough.
sourdough. What is this? Is it cinnamon roll with
Those are sourdough cinnamon rolls.
And then we have sourdough kolaches, sourdough chocolate bread, sourdough bagels.
Hello. Hi. Are these honey?
Yes. So,
Oh.
do you want to try some?
Yeah, sure.
Okay.
And here you go. In Treasure Valley. And it's just like a more sweet flavor. And then this, the flowers and like the alfalfa and things like that, so it has a stronger and like a bolder kind of flavor to it. They're different, yeah. Wow. I like this one. This is the dark honey, you said? Yes. All right, thank you. I'll be back.
Good. Everything you see is handmade, and I don't do duplicates, so each pair or piece is one of a kind. And then a lot of my pieces have real things like real flowers or rocks like howlite in there. And I've got more inventory in the back if you see something you like, like the Harry Potter or the Disney princesses.
What you get?
Lunch, Thai curry with sausage.
Oh, nice. So sorry, babe. อันนี้เป็นชีสสดนะคะมอสซาเรลล่าเป็น fresh mozzarella นะคะทุกคน วันนี้เราทำเป็นแบบพิเศษนะคะ ถ้าใครต้องการที่จะทานแบบ fresh mozzarella ก็เพิ่มอีก 3 ดอลลาร์นะคะ ก็จะเปลี่ยนมาทำแบบนี้ เพราะว่ารสชาติจะดีกว่าเยอะมากนะคะ กิ๊กสังเกตได้เลย Very photogenic. It's our first time here with the farmer market.
Oh, are you? Oh, for you guys?
Yeah.
Okay. It's better when they can move part of it outside. You know?
Oh, so they used to do outside too?
Yeah, a little bit. Part of it's in and out, and then I think people see it better,
Yeah, that makes sense.
even though there's signage. Am I the only person?
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah, I'm almost done actually
Okay.
Yeah.
topping your pizza.
It's no worries. I'm gonna go stand outside anyway.
Okay.
Okay.
คนที่ไอดาโฮนะคะ เขาค่อนข้างที่จะสนับสนุนธุรกิจแบบ local ก็คือธุรกิจท้องถิ่นนะคะ ถ้าคนที่เขาเปิดทำธุรกิจเล็กๆ แล้วก็ทำเองอะไรเงี้ยจะมีการ support สนับสนุนมากนะคะ แล้วก็ตลาดแบบนี้เนี่ยอาจจะราคาแพงนิดหน่อยนะคะ ทุกคนแพงกว่าไปเดินแบบในห้างหรือว่าในซูเปอร์มาร์เก็ตแต่ว่าคนเขาก็ยังคงจะออกมาซื้อนะคะ เช่นกิ๊กซื้อน้ำซุปไก่จากร้านค้ามาในราคา 3 ดอลลาร์ที่นี่เขาขาย 14 ดอลลาร์นะคะ แต่ว่ามันก็มีคุณภาพมากกว่า แล้วก็คนที่เขาทำเนี่ยเขาใส่ใจมากแล้วเขาก็ไม่ได้เป็นธุรกิจขนาดใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็น่าที่จะสนับสนุนเขานะคะ ก็เหมือนกับรถ food truck ของเราค่ะทุกคน ก็เป็นธุรกิจ local ธุรกิจท้องถิ่นนะคะ อันนี้มาการิต้ากับเพปเปอโรนีนะคะ ของเพื่อนเราเอง ก็ขาย seasoning อยู่ข้างในนะคะ seasoning ก็คือ เครื่องเทศเครื่องปรุงอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวกิ๊กขอตัวพิซซ่าไปส่งแป๊บหนึ่งนะคะ
Yep. 81. Give us about 10 minutes. Okay. Thank you so much. Some people like to add that to the Hawaiian.
Spicy curry, spicy.
Very light spice. Diet Coke, Sprite, and then water.
Okay.
Diet Coke. Do you want that with the pizza? Okay. Diet Coke. And then what size is the pizza going to be?
I'll go 12.
12 inch?
Unless you tax, I have a 20.
Okay. Let me see here. Hawaiian.
I'll take it.
A 12 is going to be that universal size, so look at the rings in here. It's going to be that universal medium that you see, like Little Caesars.
Okay. That does seem like a lot. I'll just go back.
Nine?
Thank you.
They're not, but thank you so much.
Well, it's crazy. Like, you can do the eyelashes down, contacts, like, you can fake it all. So,
Yeah.
good job on being real.
Thank you. Did you want to do the fresh mozzarella today?
Sure.
Okay. Mozzarella. Seems to be a popular one. We've been making our own fresh mozz out of curd, and people seem to really like it. So
Oh, neat. Yeah, I saw the post and I was like, oh my god.
this is her cowboy right here. Okay. We went through a lot. 3, 3, 4. We got $3.
Let me help you out. What do you got there? Small Hawaiian. Okay, she's the first order. Her order's sitting here, so what do you want to do? Yeah, the Hawaiian's really good. Okay. Small margarita.
All right.
It's a little like intimidating.
It's gonna blow.
I know. Thank you so much.
Thank you. Enjoy. Hey.
Aloy.
Arroy, arroy.
Arroy, Aloy, Arroy. Aloy. Thai. Oh, I just couldn't find it. It wouldn't fit in the garbage in there.
Oh, it's okay. Yeah, we got a garbage back here.
That was fantastic. Thank you very much.
สวัสดีครับ I know you can't why, but
Aloy. Yeah.
ชื่ออะไรครับผม จีน่าไทเลอร์ครับ
Otherwise, you were just around this area? We were everywhere from, if you know Homedale, like.
Like Google Translate. Yeah, something like that. Awesome. Yeah. We go everywhere. So if you hear of a big event, it's possible. Usually like events thrown at the park in Kleiner Park Area and stuff like that. Like we try our best to go to all those. So yeah, anything and everything usually. So finally, yes. Hopefully it'll warm up next week. It says.
เมื่อกี้ลูกค้ามีคนไทยด้วยนะคะทุกคนไทเลอร์เขียนในนามบัตรลงไปหลังนามบัตรนะคะ เป็นชื่อช่อง YouTube ของกิ๊กเอง เขาเขียนเป็นภาษาไทยนะคะทุกคนแล้วก็ใช้ไม้โทแทนไม้ตรีนะคะ You wanna show them how you wrote Kick in Maker? You wanna show them? ไทเลอร์เนี่ยเขียนภาษาไทยได้นะคะ แล้วก็อ่านไทยได้ด้วย แต่ก็ได้เป็นบางคำนะคะ แล้วก็เขียนได้เป็นบางคำแต่ก็ถือว่าเก่งมากนะคะ ทุกคนความจำดีมาก เพราะว่าอักษรไทยพยัญชนะไทยเนี่ยมีเยอะมากนะคะ กิ๊กซื้อนี่มานะคะทุกคน อันนี้เป็นสมุนไพรต่างๆนะคะ ก็คือเป็นเครื่องเทศนั่นเองค่ะ เดี๋ยวกิ๊กจะซื้อไปฝากเพื่อนนะคะ เพราะว่าเพื่อนของกิ๊กเพิ่งย้ายมาจาก วอชิงตันแล้วก็มาซื้อบ้านอยู่ที่ไอดาโฮนะคะ ก็เลยซื้อแบบ อะไรที่มีความไอดาโฮนิดนึง อันนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของไอดาโฮเนาะรูปแผนที่เห็นไหมเอ่ย แล้วก็มีเบเกอรี่น่ากินมากนะคะ เดี๋ยวกิ๊กขอปรับกล้องนิดนึง เป็น sourdough นะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะให้ไทเลอร์ลองชิมข้างในเนาะ เดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าค่ะ ข้างนอกหนาวมาก ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะทุกคน คิดว่าวันนี้ก็คงขายไม่ได้ดีมากนะคะ ไม่ได้มาหาเงินมาใช้เงินมากกว่า ก็โอเคนะคะทุกคนแต่ว่ากิ๊กกิน sourdough ไม่ค่อยเป็นนะคะ มันเปรี้ยวนะคะ มันเหมือนแป้งบูดแต่ว่ามันก็คือมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะคะ มันเป็น sourdough มันก็จะมีความเปรี้ยวๆนิดนึง กิ๊กกินแล้วกิ๊กคิดว่ามันเป็นเหมือนแป้งบูดนะคะ แต่ว่า
It's not necessarily good on its own, but it's good with the topping.
เสร็จงานแล้วนะคะทุกคนกิ๊กกับไทเลอร์กำลังจะกลับบ้านแล้วค่ะ วันนี้ก็ขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ก็ได้ประมาณ 200 กว่าดอลลาร์เกือบ 300 นะคะ ในช่วงเที่ยงเที่ยงถึงเกือบบ่าย 3นะคะ วันนี้ถือว่าก็กลางๆนะคะ แต่ว่าอย่างน้อยก็ได้มาเที่ยวตลาดนะคะ ได้ของไปฝากเพื่อนฝากพี่ชายไทเลอร์ติดไม้ติดมือนะคะ ก็สนุกดีค่ะวันนี้ <sighs> Are you tired, babe? No?
Nope.
Not tired, huh?
Nope.
You ready to go home?
Yep.
โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้กิ๊กกับไทเลอร์ก็ขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้เนาะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้กิ๊กด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ